สวัสดีครับผม ครับจะเจอกัน ในศาสตร์ราหูพารวยนะครับ ในวันศุกร์ที่ 9 ตุลาคมนี้ครับ ขอโปรโมทนะครับในที่ผ่านมาวันที่ 4 ตุลานะครับ ทางผมอาจารย์กิติภูมินะครับได้เปิดทางสถาบันของเรานะครับตักศิลาและมูลนิธิของเราได้มีการเปิดคอร์สสอนฟรีโดยผมเป็นผู้สอนนะครับ ในศาสตร์เลข7ตัว9ฐานขั้นพื้นฐานนะครับ ระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมาก็วันอาทิตย์ที่ 4 ตุลานี้ครับได้เปิดคอร์สสอนฟรีใน 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ เวลา 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ ในใกล้ๆวันที่ 11 นี้ครับ 11 ตุลานี้วันอาทิตย์นะครับ เราก็จะเปิดคอร์สในระยะเวลา 1 เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับยังมาทันนะครับมานะครับ โทรจองคิวเรียนได้นะครับ อยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรของผมนะครับ 0636297451 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มีก็เพียงแค่ตำราแค่1เล่มท่านซื้อไปท่านมาไปท่านก็เอาไปดูทันตลอดชีวิตนะครับ ผมจะพยายามจะสอนในระยะสั้นๆ สอนให้ท่านขึ้นดวงชะตาเป็นแล้วก็ทำนายได้คร่าวๆระดับหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับจองคิวด่วนเลยนะครับ ผม นะครับ มาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยนะครับ มี4ดวงดาวเช่นเคยนะครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือดาวที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นหัวหน้ากลุ่มดาวสุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัสบดีก็คือเลข 5 อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันทร์อยู่ในกลุ่มดาวสุภเคราะห์เช่นเคย อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารอยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์คือเลข 3 อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์ครับ ยังเป็นหัวหน้ากลุ่มดาวบาปพระเคราะห์เช่นเคยนะครับ ก็คือเลข 7 นะครับ ของผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางแบบนี้ทุกๆวันนะครับ มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายมินนะครับ มีการจับคู่เป็นคู่ๆเลยทั้ง2ตัว3ตัวนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มี2ช่องทางที่ท่านได้เลือกเข้ามานะครับ ช่องทางแรกคือแอดไลน์ส่วนตัวผมมานะครับ 0636297451 นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือใต้คลิปนี้มีลิงก์ไลน์กลุ่มและเบอร์โทรของสถาบันนะครับ บอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับ ผม มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมมาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับ ขอโปรโมทนะครับ อย่าลืมนะครับ <coughs> วันที่ 18 ตุลานี้นะครับ ทางสถาบันตักศิลาโหราและหรือมูลนิธิตักศิลาได้มีเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในวันที่ 18 ตุลาคมนี้เนี่ยที่จังหวัดอยุธยานะครับ วัดบ้านพลาดนะครับ ท่านใดอยากจะติดต่อสอบถามว่าจะมาร่วมกุศลครั้งนี้นะครับ โทรมาด้านใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวผมนะครับผมนะครับ ย้ำนะครับผม ท่านใดที่สนใจที่ติดอยากจะพูดสนใจพวกตัวเลขนะครับ แอดไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม